ก็ ไม่อยากกินน้ำของเราเลยอะ เพราะว่า <laughs> น้ำเพราะว่าพี่อนุก็เป็นคนที่เลือกกินน้ำเหมือนกันเนาะก็เลือกกินน้ำก็คือพยายามหาน้ำดีๆกินแต่ว่าน้ำที่ดีเป็นน้ำแร่เราก็แพงแต่น้ำที่เรากินอ่ะ มันก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะเราก็กินอ่ะกินไปอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็มี ลูกสาวก็ อ่ะตัดสินใจนะอยากให้แม่กินน้ำดีๆเนาะก็ไปซื้อน้ำถังสีฟ้าๆนะมาไว้ที่บ้านไปซื้อเป็นประจำเลยเอ๊ะกินไปกินมาเอ๊ะมันรู้สึกว่ามันปวดเมื่อยเนื้อตัวเอ๊ะทำไมเราปวดเมื่อยเนื้อตัวจังเลยอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะแล้วแต่นี้ก็ เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากที่เรากินน้ำก็พอตัดสินใจเนาะตัดสินใจก็รอเครื่องจนได้เครื่องก็ติดตั้งเลยค่ะโค้ชแชมป์บอกพี่อนุตั้งเลยติดตั้งเลยได้ดื่มน้ำเนาะเมื่อวันที่24เนาะก็มารับเครื่องแล้ววันที่25เนาะก็มารับเครื่องไปวันที่26ก็ติดตั้งเลยโดย ท่านไดมอนด์ทำลิ้มสมบูรณ์นะคะติดตั้งง่ายมากๆเลยค่ะก็คือเราไม่ได้ไปหาที่ตั้งใหม่อะเนาะเรามีซิงค์น้ำเรามีในครัวมันก็จะมีซิงค์ล้างจานแล้วก็มีที่ตั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ซิงค์ในครัวเนาะเราก็มีที่ตั้งอยู่แล้วเราก็เอา ท่านไดมอนด์ทำก็เอา คือเราเปลี่ยนก๊อกใหม่ถ้าไม่เปลี่ยนก๊อกใหม่เนี่ยเราจะใช้ไขน็อตแล้วใช้ได้เลยก็เสียเวลาแค่เปลี่ยนก๊อกใหม่แค่นั้นเองแล้วก็พอเปลี่ยนก๊อกเสร็จแล้วก็แค่ไขน็อตอะค่ะแค่ไขหัวก๊อกอะแล้วก็สวมได้เลยแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ กด UV แล้วก็กรองน้ำมาดื่มได้เลย
ชัดเจน
ง่ายง่ายมากๆเลยค่ะ
ทำไม ไม่มันแสง
การติดตั้งง่ายมากเลยนะคะคนที่ติดตั้งไม่เป็นก็ติดตั้งได้เนาะติดตั้งได้เพราะว่าโค้ชแชมป์ก็จะมีวิธีการสาธิตนะให้เราดูเป็นคลิปเนาะก็ติดตั้งง่ายง่ายมากๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวเลยค่ะเรื่องการติดตั้งแล้วเราติดตั้งเองก็ได้เราเป็นผู้หญิงก็ติดตั้งได้นะคะแล้วหลังจากที่นั่นก็พอเอาน้ำออกมาใช่ไหมก็ดื่มเลยค่ะก็เทใส่แก้วแล้วก็ดื่มอีช่วงที่จะดื่มน้ำเนี่ยพี่หนูก็อัดคลิปไปด้วย
reflect แสงหน้าจอนะ ไม่ เห็นข้างบนไม่เห็น ไม่เห็น
แล้วเรายังไม่ดื่มน้ำแล้วเราก็ไออ่ะเราก็ไอแบบว่าเรา คือช่วงนั้นมันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนอากาศเนาะมันก็ไอแล้วตอนนี้ก็ พอดื่มน้ำไปเฮ้ย วันนี้เราไม่ค่อยไอมันรู้สึกคอมันชุ่มชื้นคือความเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าหากว่าเราดื่มน้ำเนี่ยเราให้เราสังเกตนะคะให้เราสังเกตความเปลี่ยนแปลงของเราความปวดเมื่อยตัวก็ไม่ค่อยเป็นคือรู้สึกว่า เวลาเราลุกขึ้นหรือว่าเราทำอะไรอ่ะ มันกระปี้กระเป๋าอ่ะมันกระปี้กระเป๋ามันสดชื่นเหมือนตอนที่เรากินยูมิโกใหม่ๆอ่ะกินยูมิโกใหม่ๆรู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงอ่ะ แต่ว่าการที่เรากินยูมิโกแต่ว่าเรากินน้ำที่มันมีกรด เนาะไม่มีด่างอ่ะไม่มีแร่ธาตุสารอาหารมันก็เข้าไปต้านกันเนาะมันก็เลยทำให้เรามีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวแต่ว่าพอเราได้ดื่มน้ำที่ดีนะมีแร่ธาตุนะมีเขาเรียกว่ามีไม่เป็นกรดเนาะเป็นน้ำด่าง แล้วก็เป็นอนุ โมเลกุลที่เล็กอ่ะมันก็เลยทำให้ เวลาเราดื่มยูมิโกอ่ะมันก็เข้าไปได้ดีอ่ะดูดซึมได้ดีแล้วมันก็ทำให้ อาการปวดเมื่อยต่างๆอ่ะมันก็ลดลงอันนี้จริงๆนะเรื่องจริงเลยเพราะว่า คือเราต้องสังเกตตัวเราเองนะเวลาเราดื่มน้ำเนาะ คือมันเปลี่ยนแปลงได้เลยอ่ะ แล้วทีนี้ก็เอามาคือติดก๊อกที่ก๊อกน้ำเนาะก็เอามาล้างซาวข้าว เนี่ยน้ำเขาจะเป็นปกติเนี่ยถ้าหากว่าเราซาวข้าวด้วยน้ำก๊อกเนาะ น้ำมันจะเป็นสีขุ่นๆดำๆแต่ว่าพอเราซาวข้าวด้วยน้ำแร่ของยูมี มันจะทำให้น้ำซาวข้าวมันเป็นสีขาวๆอ่ะ มันสะอาดอ่ะเหมือนกับว่าเราซาวข้าวเหมือนอย่างที่ดูเมื่อกี้ มันก็ดูดเอาวิตามินเข้าไปด้วยวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุอะไรต่างๆเข้าไปอยู่ในข้าว มันก็ทำให้ข้าวเราเนี่ยสะอาด เราหุงข้าวนะเราก็ใช้น้ำซาวข้าวเนี่ยนะเอ้ยไม่ใช่เราก็ใช้น้ำแร่ของยูมีนะเข้าไปหุงข้าวมันก็ คือมันมีความสุขค่ะในการที่เราได้มีเครื่องกรองน้ำของยูมีเนาะแล้วเวลาทำกับข้าวเนาะต้มแกงอ่ะเวลาเราทำกับข้าวต้มแกงเราก็ใช้น้ำแร่ของยูมีเนี่ยนะ มาต้มมาแกงแล้วมันก็ทำให้เรามีความสุขว่าเราได้กิน น้ำที่ดีกินอาหารที่สะอาดแล้วที่มีน้ำที่ดีมีวิตามินมีแร่ธาตุเข้าไปแกงไปต้ม แล้วมันทำให้มีความสุขมากๆเลยค่ะแล้วก็ อะไรอีกคะ คือดีอะค่ะ <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไงคือมันดีอะเนาะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสแล้วก็ได้ลองซื้อไปทานนะดีจริงๆนะคะคือดีบอกไม่ถูกอะ
วิธีชงยูมิโกค่ะพี่เรนู
พูดถึงชงยูมิโกเนาะพี่ไอโน ก็ทดสอบนะด้วยการว่าโค้ชเอบอกว่าชงยูมิโกเนี่ยนะไม่ต้องใช้น้ำอุ่นเลยโค้ชใช้น้ำแร่ใช้น้ำแร่ของเราเนี่ยนะมาชงยูมิโกพี่ไอโนก็ลองเอามาชงมั่งปรากฏว่าเอาเทลงไปในแก้วนะ แล้วก็ไม่ทันได้คนเลยน้ำเป็นน้ำใสเลยอ่ะเป็นน้ำสีแดงอ่ะเป็นน้ำสีแดงแล้วใสแจ๋วเลยอ่ะ คือเขาสามารถที่จะละลาย ผงของยูมิโกของเราอ่ะได้ดีมากๆเลยเพราะว่ายูมิโกเนี่ยเขาเป็นนาโนเจลใช่ไหม เราต้องชงกับน้ำอุ่นน่ะแต่ว่าพอเรามีน้ำแร่เราไม่ต้องไปต้มน้ำอุ่นเลยค่ะไม่ต้องไปทำให้คุณค่าสารอาหารอะไรเสียเลยเนาะแล้วยังได้แร่ธาตุอีก พอเทลงไปก็ละลายเลยอย่างเมื่อกี้นี้ก็ชง2ซองก็คือเอาเทใส่ขวดอ่ะขวดดื่มอย่างเงี้ยนะ คือตอนนี้นะบอกตรงๆไปที่ไหนนะก็ไม่กล้าไปกินน้ำที่อื่นเลยไปกินอาหารก็น้ำตั้งไว้บนโต๊ะของคนของร้านค้าก็ตั้งไว้อย่างนั้นคือเรา จะไม่กินเนาะเราก็ไม่กินเราก็เอาน้ำเราไปไหนก็เอาน้ำของเราเนี่ยกรอกใส่ขวดแล้วก็ติดรถไป ติดรถไปขนาดเมื่อวานนี้ไปทำเฮาส์ที่นครปฐมเนาะคือไป2 วันเนี่ย เอาน้ำเนี่ยใส่ถังไปให้น้องชายด้วยเนาะแล้วก็ เราก็เอาไปกินด้วยเนาะแล้วก็ใส่ขวดนะใส่ขวดไปดื่มอ่ะไปดื่มที่รถไปไหนเราก็เอาไปดื่มด้วย อย่างมาเนี่ยก็ติดมาด้วยนะ ติดมาด้วยเพราะว่าเราไม่กล้าดื่มน้ำที่อื่นแล้วอ่ะคือเราไม่อยากเอากรดเอาอะไรที่มันเข้าร่างกายของเราแล้วอ่ะเราอยากดื่มน้ำดีๆเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเราดีเนาะ ก็ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอ เป้าหมายนะคะเป้าหมายก็คือพี่เรนูก็เป้าหมายก็คือเราจะต้องเอาเครื่องกรองน้ำเนี่ยคือเอาความประทับใจของเราเนี่ยไปแบ่งปันให้กับผู้คนเนาะไปกับให้กับผู้คนให้เขาได้ใช้เครื่องกรองน้ำเดือนนี้นะ20 เครื่องเลยค่ะเป้าหมาย